ในปัจจุบันโลกก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลที่ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกันด้วยระบบออนไลน์ ความสะดวกสบาย รวดเร็ว และทันสมัย จึงเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการมากที่สุด สำหรับธุรกิจร้านอาหารที่มีคู่แข่งมากมาย การให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์การสั่งซื้อที่น่าพอใจ จึงเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงสูงสุด Digital Menu จาก Digishop ตอบโจทย์แน่นอน ด้วยการนำเสนอรายการอาหารผ่านระบบดิจิทัลอย่างน่าสนใจ แทนการใช้ภาพนิ่งแบบเก่า จะทำให้ร้านของคุณดูมีความทันสมัย และกระตุ้นให้ลูกค้าสั่งอาหารของคุณได้มากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์กันทั้งลูกค้าและร้านอาหาร ลูกค้าสามารถดูเมนูได้จากมือถือผ่านช่องทาง Rich Menu Line ของร้าน เพียงแค่กดก็จะพบเมนูดิจิทัลทันที สั่งซื้อได้ไม่ต้องแย่งเมนูกัน แถมยังระบุตัวตนคนสั่งซื้อ ไม่ต้องเสียเวลาในการเรียกพนักงาน แค่เลือกแล้วกดสั่งได้เลย จะอยู่ที่ไหนลูกค้าก็เข้าถึงเมนูได้ รวมถึงสามารถติดตามสถานะออเดอร์ ตรวจสอบและเช็คยอดสั่งซื้อได้ทันที ร้านอาหาร มีภาพลักษณ์ที่ทันสมัย อีกทั้งยังทำกำไรจากสปอนเซอร์ที่มาลงโฆษณาได้ เท่ากับยิ่งให้ลูกค้าใช้ ยิ่งได้เงินค่าโฆษณาคืนกลับมา แถมยังได้ยอด Follow เพิ่มขึ้นอีกด้วย สามารถประกาศข่าวสาร ทำโปรโมชั่น แชร์โปรโมทเมนู หรือโปรโมทร้านได้ตลอดเวลา ที่สำคัญประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงานรับออเดอร์และการทำเมนู เพราะเปลี่ยนหน้าเมนูใหม่ได้ตามต้องการ จะสร้างเมนูแนะนำ จะจัดตามธีมร้านค้าหรือเทศกาล ก็อัปเดตภาพใหม่ๆได้เรื่อยๆ ใครสั่งอะไรก็ไม่สับสน แล้วรวบรวมคำสั่งซื้อเพื่อนำไปคีย์ พี โอ เอส หรือไปแจ้งยังครัวได้รวดเร็ว รวมถึงมี PIN ป้องกันการสั่งเล่น และมี report สรุปยอดสั่งซื้อที่มีประสิทธิภาพ อีกทั้งช่วยเรื่องการบริหารจัดการร้านได้ เช่นการตั้งค่าปิดเมนูที่หมดหรือไม่พร้อมจำหน่าย การแบ่งระดับของแอดมินร้านค้า และสามารถฝัง คิว อาร์ Payment ชำระเงินออนไลน์ได้ เพื่อความสะดวกของทั้งลูกค้าและร้านอาหาร ทั้งหมดนี้รวมอยู่ใน Digishop แล้ว Digishop Digital Menu ที่เหมาะสำหรับทุกร้านอาหาร ติดต่อ Digishop ตอนนี้เลย